สวัสดีครับ พี่น้อง YouTube พี่น้องเฟซของผมทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ลุงประมวลสิพามาเบิงต้นแบบของการปลูกผักบุ้งแก้วนะครับ เพราะว่าเป็นหยังเพิ่นจังได้วันละสาวละ 1,000 บาทนะครับ พี่น้องผมมีให้มาเบิงต้นแบบของที่ผมตาประมวลได้ลงคลิปไปแล้วนะครับ หลายๆคลิปนะครับที่ทำนาผักบุ้งตอนนี้เพิ่นได้เฮ็ดเป็นต้นแบบให้อยู่สวนปันน้ำใจนะครับ ที่ผมได้มาเอาพันธุ์ไปนะครับตอนนี้ผมมีให้เบิ่งนะครับ ให้ดูนะครับ ตอนนี้เพิ่นเก็บไปเมื่อวานเนี่ยพอดีวันนี้ผมสิมาเดินให้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนะครับ เพราะว่าการทำเกษตรเนี่ยครับ ไม่มีกฎตายตัวเราทำไปเลยไปตลอดนะครับ ตอนนี้ผมเป็นนาผักบุ้งนะครับ เพิ่นเสียสละแปลงนาอยู่ประมาณถ้าจำบ่ผิดอยู่ประมาณเจ็บ2 ไร่เด้อครับนี่ หรือประมาณนั้นแหละครับใกล้ๆเคียงกันนะครับ ที่ผมประมาณมานี่ครับที่เพิ่นเฮ็ดนะครับ ผมมาสอบถามเพิ่นเมื่อวานนี่เพิ่นเก็บไปแล้วครับก็ยังมีหลายอยู่ครับดอกครับ ก็ยังมีเยอะอยู่นะครับ นี่ครับ ตอนนี้เริ่มหนาเพิ่นก็ยังบ่ทันได้แต่งปานใดนะครับ <laughs> อันนี้แหละครับเดี๋ยวผมจะพาเดินดูอันนี้ เนี่ยเพิ่น <laughs> ว่าไว้ลงเก็บยอดนะครับพี่น้องคนเฮานะครับมันคือเราทำยังไงก็ได้ให้มีรายได้เนาะให้มีรายได้เข้ามาในครัวเรือนของเรานะครับ แต่บริบทข้างๆนี่เพิ่นก็นี่ครับ ตรงนู้นก็เป็นป่ามะพร้าวกล้วยนะครับ พี่น้องตรงนี้ผมมีให้เบิ้งผักบุ้งก่อนนะครับ การทำนาผักบุ้งนะครับ พี่น้อง ต้องใส่ใจนะครับตัวนี้เป็นดอกแต่ว่าเพิ่นเอาปุ๋ยหมักลงนะครับ ปุ๋ยหมักลงขี้วัวแห้งนะครับขี้วัวแห้งลงนี่ครับ อันนี้ยอดเขานี่ครับยอดก็จะใหญ่มากครับ ยาวใหญ่ แต่ว่าช่วงนี้ครับช่วงหน้าหนาวเนี่ยครับยอดเขาจะใสสวยนะครับ ลูกค้าต้องการมากๆเลยครับ อันนี้หนามากๆนะครับ นี่แหละชื่นใจนะครับนี่เราทำลงไปแล้วเราก็มี มีลูกค้านะครับก็สั่งประจำนะครับพี่น้องบ่ทัน เฮ็ดบ่ทันขนาดเพิ่นเฮ็ดเนี่ยอย่างหลายนี่ก็ยังบ่ทันนะครับ บ่ทันลูกค้านะครับ ยอดเยอะมากๆเลยครับ นี่แหละ ลูกค้าเพิ่นเคยมีขาประจำแบบว่าเพิ่นก็สิสั่งตลอดนะครับตอนนี้เพิ่นเก็บเมื่อวานแล้วมื้ออื่นนี่เพิ่นสิเก็บอีกเพิ่นว่าวันอังคาร วันนี้วันจันทร์วันอังคารเพิ่นก็นัดอีก นะครับ คร่าวๆเนาะพี่น้องเนาะก็ ผู้ทุกคนนี่แหละการทำเกษตรนะครับ พี่น้องทุกคนถ้าสนใจก็ มาเอาได้ครับพันธุ์เพิ่นก็ ถ้าเพิ่นขอซื้อก็ขายขอก็ให้นะครับแบบตาประมวลนะครับ บ่เสียดายนะครับบ่หวงนะครับ ไม่หวงวิชานะครับ <laughs> บอกง่ายๆนะครับถ้าใครสนใจอยากปลูกนะครับ เพราะว่ามันเป็นรายได้เสริมเราบ่ต้องไปปลูกหลายจังเพิ่นก็ได้นะครับปลูกไว้ จัก งานหน่อยหนึ่งก็ได้ครับเรามีแปลงนาแต่ช่วง หน้าแล้งเราก็ปลูกแห้งๆก็ได้แต่ว่าเราต้องรดน้ำหรือว่าใช้สปริงเกอร์ก็ได้นะครับ พี่น้อง เนาะ หลายๆอย่างที่พี่น้อง search เข้าไปอยู่ใน YouTube นี่ ก็สิเห็นการทำนาผักบุ้งแก้วนะครับ นี่นะผมก็จะ พาเดินเบิ่งเรื่อยๆนะครับเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดแล้ว มีรายได้ทุกวันนะครับ วันเว้นวันถ้าเรา ถ้าลูกค้าเพิ่นสั่งไว้นี่ก็ต้องวันเว้นวันเพราะว่าเขาต้องส่งนะครับ ส่งให้ร้านค้านะครับหรือร้านค้าก็จะมารับอยู่ที่สวนเลยครับนี่แหละ อันนี้บริบททุกอย่างนะครับ พี่น้อง สวยๆนะครับมันตาประมวลก็ได้จุดนี้แหละเป็นจุดเรียนรู้นะครับที่ผมเป็นต้นแบบ ของการทำเกษตรในหลายอย่างกันผสมผสานกันนะครับ เพิ่น มีที่เยอะนะครับมีแปลง มีสวนมีแปลงนาเยอะเพิ่นก็ทำนี่ครับ นี่ครับ ตรงนี้ปลูกก้อนจะหนานะครับเพิ่นบ่ทันได้ ตัดแป้งหยอดนะครับคือเราต้องแต่งนะครับ ข้างๆนี่ก็จะมีผักบุ้งหน้านะครับ ยอดแดงๆนะครับเป็นหญ้าดิครับพี่น้องเป็นหญ้า นะครับถ้ากินแล้ว ก็จะมีแบบว่าสาร ต้านอนุมูลอิสระคือกันนะครับพี่น้องอันนี้ แล้วก็ ไผเป็นตาบ่เห็นหงเห็นนั่นตาบ่ใสบ่หยังนี่เพิ่นก็ให้กินผักบุ้งนี่แหละครับ อันนี้ แดดจะส่องนะครับพี่น้องเนาะ อันนี้ฝั่งนี้ก็เป็น กล้วยนะครับพี่น้องเป็นกล้วยเป็น เพิ่นปลูกปีนี้นะครับเพิ่นกำลัง นี่เดี๋ยวเป็นมะม่วงของเพิ่นนะครับ เป็นมะม่วงนะครับ อันนี้บริบทที่รอบๆผมพาเดินรอบๆนะครับพี่น้อง คือ คนเฮานะครับบ่ต้องว่า สิมีรายได้ จากที่อื่นเฮาก็มีรายได้จากตัวนี้นำคือเฮาทำหลายๆอย่างนะครับ แต่ว่าตัวนี้มันเป็น รายวันรายสัปดาห์นะครับพี่น้อง อันนี้เป็นรายวันเป็นรายสัปดาห์เนาะ นี่แหละ พี่น้อง สุผู้ทุกคนนะถ้าใจอยากจะทำนะครับบ่ยากแต่ต้องใจรักนะครับพี่น้องบ่แม่นทำแล้วก็ถิ่มไปว่าโอ้ยบ่คือบ่อย่างนี้ก็อย่าไปคิดนะครับพี่น้อง อย่างน้อยๆเราก็ได้เก็บกินเจ้าของเองแล้วก็ได้ให้พี่น้องได้กินนำนะครับ อย่างของตาประมวลที่เฮ็ดไปก็ช่วงนี้ก็ผมแต่งยอดอยู่แปลงหนึ่งแล้วก็ผมก็ฉีดน้ำหมักนะครับฉีดน้ำหมักอันนี้ก็เป็นถ้าเป็นน้ำหมักผักบุ้ง ก็จะดีเลยครับพี่น้ำหมักผักบุ้งแล้วก็ไอ้น้ำหมักไอ้จุลินทรีย์ สังเคราะห์แสงผสมกันเข้าไปนะครับ เนาะ อันนี้ถ้าอยากให้ยอดเขาจะอวบ สวยเราก็ฉีด น้ำหมักน้ำนมหรือว่าจุลินทรีย์นมสดนะครับพี่น้อง เราก็ฉีดเข้าไปสัก2 วันฉีด3 วันฉีดนะครับอันนี้ละมันก็จะทำให้ ยอดเขาจะอวบสวยนะครับพี่น้องเนาะ นี่แหละครับ ก็ สนใจนะครับพี่น้องก็ เฮ็ดได้นะครับเด้อ นี่ผมจะให้ดูนะครับ สวยๆนะครับ แดดส่องนะครับเด้อพี่น้องเพราะตอนนี้ประมาณ 6 โมงกว่าๆหรือประมาณ7 โมงนี่แหละเนาะ ปลาก็หลายเลยครับ ปลาธรรมชาติเยอะนะครับ ถ้าเป็นปลานิ่นปลาหมอปลาเขาเอิ้นปลาเข็งเนาะบ้านเฮาเอิ้นปลาเข็งนะครับ ก็จะกินยอดนะครับ ฝั่งนี้ อันนี้เพิ่น ผมจะให้ดูอีกแปลงหนึ่งนะครับอันนี้เป็นแปลง ดาวเรืองนะครับอยู่ติดกันนี่ครับเป็นแปลงดาวเรืองนี่เขา ก็จะตัดดอกขายนี่เขาปลูกได้อยู่ประมาณ ยังมาถึง3 อาทิตย์เด้อครับเด้อ2 อาทิตย์กว่าๆนี่แหละผมจะให้ดูบริบทตรงนี้นิดนึงนะครับพี่น้อง เนาะตัวนี้เขาปลูกอยู่ประมาณหมื่นกว่าต้นนะครับ ถ้าตัดล็อกแรกนี่เขาบอกว่า ก็จะได้เยอะครับ ดอกละ1 บาทเพิ่นว่า นี่แหละเพิ่นปลูกอยู่ประมาณหมื่นกว่าต้นนะครับนี่กำลังงามนะครับแปลงนี้นะครับ อันนี้ถ้าสนใจนี่เพิ่นนำปลูกผสมผสานกันนะครับทุกสิ่งทุกอย่างเนาะ ผสมผสานกัน นี่แหละก็เลยอยากให้พี่น้องได้ ปลูกนะครับฝั่งนี้ก็เป็น ผักบุ้งนะครับ นี่แหละอยู่ติดกันนี่แหละครับ นี่มีรายได้ทุกวันนะครับ คือเป็นรายได้เสริมของเราเองนะครับ เราไม่ต้องซีเรียสแล้วเขาก็เฮ็ดหลายอย่างนะครับ อย่างละนิดละหน่อย ก็ จะมากขึ้นถึงว่า บ่ได้เป็น กอบเป็นกำเป็นหมื่นเป็นแสนก็เราก็มีรายได้ทุกวันนะครับ รายได้ทุกอาทิตย์เนาะ อันนี้ผมอยากให้พี่น้องมาเบิ่งนะครับแปลงเป็นแปลงต้นแบบ ที่ตาประมวลได้เฮ็ดนะครับ แต่หลายๆอย่างนี่แหละครับพี่น้องเนาะ ถ้าพี่น้องสนใจเฮ็ดหยังก็สร้างถ้ามีความสนใจมีความตั้งใจมีความตั้งมั่น ในการที่เราจะทำในสิ่งนั้นๆนะครับ ก็จะนำมาซึ่งความสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ นี่แหละ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างถ้าเราตั้งใจทำแล้ว ถึงว่าจะยาก เข็ญสักเพียงใดนะครับ เหมือนกับเข็นครกขึ้นภูเขานะครับ ถึงว่าจะยากเย็นถึงว่าจะใช้เวลานานเท่าไหร่แล้วก็ความพยายาม ก็จะสำเร็จ นะทุกประการนะครับ พี่น้องเนาะ อันนี้ตาประมวลก็ <laughs> บอกให้พี่น้องฟังเนาะ ทุกสิ่งทุกอย่างเฮาบ่ต้องไปซีเรียสว่าสิได้หรือบ่ได้แต่ต้องทำไปก่อนเนาะทำไปก่อนนั่นแล้วอย่าถามนะครับ พี่น้องอย่าถามเด็ดขาดคือว่าทำแล้วจะไปขายที่ไหนห้ามถามเด็ดขาดตัวนี้นะครับ ขอให้พี่น้องทำให้มีความสำเร็จให้มีรายได้ให้มีอันดับแรกเราต้องได้กินเนาะได้กินได้แจกพี่น้องก่อน ต่อไปก็อีเขาก็จะนำพาเองว่าคนที่เขาได้กินได้หยังนี่แหละ ในไทยเราก็จะมีลูกค้าเข้ามาเอง ถึงแม้เราก็เอาลูกเขาก็จะสั่งเรานะครับ พี่น้องเขาจะสั่งเขาเองนะครับ พี่น้องบ่ต้องยากนะครับ นี่แหละเหมือนกับตาประมวลเฮ็ดนะครับ ทุกสิ่งแต่อันนี้ก็ จะให้ดูคร่าวๆนะครับ อันนี้ก็ สวยมากๆนะครับอันที่กำลังนี่กำลังดอกกำลัง จะบานนะครับ อันนี้ดอกดาวเรืองนะครับ พี่น้องเนาะสองอย่างที่ตาประมวลให้ดูมื้อนี้นะครับ เอา พี่น้องเดี๋ยวตาประมวลก็สิขอยุติไว้ นี่ซ้ำนี่ก็เนาะพี่น้องเนาะ เพื่อไว้ว่าคลิปหน้า จะได้ ให้พี่น้องเบิ่งอีก เรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะเพื่อ ที่พี่น้องจะได้เรียนรู้ไปนำกัน สิ่งใดที่ ตาประมวลเนาะ ที่เว้าไปในจุดนี้ถ้ามันบกพร่องจังใดก็คอมเมนต์มาเด้อครับเด้อ ตาประมวลก็สิมี เรื่องดีๆมาเว้าให้ฟังหลายๆอย่างตาประมวลตอนนี้ก็ติดบ้านเพิ่นได้พอผม ทางกล้องไปฟังผุ่นเนาะ อยู่ฝั่งคลองอ่ะ เอาครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ พี่น้องก็ ให้พี่น้องกด ไลค์กดแชร์กดถูกใจให้ตาประมวลแล้วก็ตาประมวลก็มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปเรื่อยๆนะครับ พี่น้องเนาะเพราะว่าตาประมวลก็ อาศัยพี่น้องที่ไว้ดัน ให้ตาประมวลได้ทำคลิปไปเรื่อยๆเพื่อประโยชน์ของพี่น้องทุกผู้ทุกคนเนาะเพื่อส่วนรวม นี่แหละครับ ผมก็ขอขอบคุณ มากๆแล้วก็ขอสวัสดีไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะครับ สวัสดีครับ